สวัสดีค่ะ ปอธาราลักษณ์นะคะ จากแผนก Event Operation ค่ะ
มิน ภัทรราชสิทธิ์ศรีวชิระศาสตริน Marketing Omni Channel ครับ
ชื่อฟ้าธนิตยาพัฒนะทีมการตลาด Department Store ค่ะ
ชื่ออานัทนะครับณัฐวุฒิห้วยหวดทำงานอยู่ที่แผนกบริหารสินค้า Men in Trend ครับผมก็ดูแลด้านแฟชั่นของแบบผู้ชายครับผม
ก็ถ้านับตอนนี้ก็ประมาณ ห้า ปีกับอีกประมาณ สอง เดือนได้แล้วค่ะ
ประมาณหกปีค่ะ
เข้าปีที่ห้าแล้วครับ
ปีนี้ครบสิบปีแล้วครับ
รีวิวนี้ก็คือต้องใช้เวลานานนิดนึงนะ
ที่ทำงานก็รู้สึกว่าค่อนข้างเป็นกันเองแล้วก็เป็นครอบครัวครับ
เป็นที่ที่ผูกพันมากๆค่ะ เดินห้างที่นี่ตั้งแต่เด็กๆเลย
เปรียบเสมือนบ้านหลังที่สอง
ที่จริงมันก็จะแอบเป็นตลกอ่าค่ะอ๋อโอเค ได้ โอเค ได้ค่ะ อ่ะ ได้เลยค่ะ
โอเคได้ครับผม
ได้ค่ะ
จริงๆจัดเต็มตั้งแต่วันจันทร์แล้วครับแต่วันศุกร์ก็จะแบบ up level ขึ้นมาหน่อย
แบบนี้เลย คือ everyday look เลยค่ะ
ถ้าวันไหนแบบมีประชุมหรือว่าเข้าไปพบนายเนี่ยจะแต่งตัวเรียบร้อยหน่อย
เต็มกว่านี้เยอะมากๆไปเลย น่ารักจนแบบเพื่อนงงไปเลย
เพื่อนงงไปเลย
วันนี้ก็คือยังไงเอ่ย มาเป็นพวงเลย
จริงๆแล้วเป็นคนพกของเยอะสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือกระเป๋าพูดถึงกระเป๋ากระเป๋าก็แวบมาเลยของ Calvin Klein Pride Collection
แว่นตานี่อ่ะใส่ให้ดูหนึ่งกลุ่ม นี่ สวยไหมล่ะ
สำหรับเดือนนี้นะครับเป็น PrideMonth นะครับอยากให้ทุกคนนะครับมอบความรักความผูกพันรวมถึงความเข้าใจให้กับทุกคนในสังคมนะครับ
อยากให้ทุกคนมีความมั่นใจในตัวเองมากๆ ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศอะไร อายุเท่าไหร่ มันมีเราคนเดียวบนโลกใบนี้ค่ะ แค่แบบเป็นตัวของตัวเองก็พอแล้ว แล้วก็ฝากเรื่องสมรสเท่าเทียมด้วยนะคะ
เรื่องของสิทธิขั้นพื้นฐานที่เราเชื่อว่ามันเป็นขั้นพื้นฐานจริงๆนะ เราไม่ต้องการมากกว่าคนอื่นเลย เราต้องการเท่ากับคนอื่นแค่นั้นเองค่ะ แล้วก็เราหวังว่าในอนาคตในอีกไม่ช้านี้ สิทธิเหล่านี้มันจะเป็นเรื่องของทุกคนที่สามารถเข้าถึงได้อย่างง่ายนะคะ
ผมอยากจะให้ทุกคนแหละไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงหรือทุกเพศที่มีความแตกต่างแต่ผมไม่อยากเรียกความมันว่าแตกต่างเพราะมันเป็นรสนิยมแต่ละคนผมอยากให้เคารพซึ่งกันและกันนะครับผมคิดว่าโลกใบนี้มันจะน่าอยู่ยิ่งขึ้นครับผม
WEarPride We Are Pride.
We are Pride ใส่ไม่ได้มันเล็กไปเพราะว่าหน้าใหญ่ไป